ความเข้มแข็งในจิตใจนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องฝึกฝนแต่เล็ก เพราะว่าต่อไปถ้ามีชีวิตที่ลำบากไปประสบอุปสรรคใดๆ ถ้าไม่มีความเข้มแข็ง ไม่มีความรู้ ไม่มีทางที่จะผ่านอุปสรรคนั้นได้ เพราะว่าถ้าไปเจออุปสรรคอะไร ก็ไม่มีอะไรที่จะมาช่วยเราได้ แต่ถ้ามีความรู้ มีอัธยาศัยที่ดี และมีความเข้มแข็งในกาย ในใจ ก็สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนั้นได้ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือ รายการที่จะพาท่านไปกับราชนาวีไทยและเพื่อนร่วมทางแห่งท้องทะเลเพื่อพบกับความหลากหลายความหมายจากชีวิตและการบอกเล่าจากนักเดินทางที่มีศรัทธามั่น การเดินทางครั้งสำคัญไปกับสะพานเดินเรือ
สวัสดีครับ นักทำลายใต้น้ำจู่โจม หรือที่รู้จักกันในนามมนุษย์กบของกองทัพเรือนั้น ได้ชื่อว่าเป็นนักรบที่มีศักยภาพในการรบทุกมิติ รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือ ในวันนี้เราจะขอนำเสนอภาพบันทึกการฝึกนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจม ซึ่งทางทีมงานของเราได้อยู่ร่วมตลอดการฝึกในครั้งนี้ เพื่อให้ได้ภาพที่ดีที่สุดมานำเสนอแก่ท่านผู้ชม โดยทางเราได้จัดทำเป็น2ตอน ขอเชิญติดตามรับชมตอนแรกได้เลยครับ
ทหารหนุ่มจาก3เหล่าทัพรวมทั้งข้าราชการตำรวจเดินทางมาพร้อมกันที่ท่าเรือในฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี
เรือเขาออกตามเวลาเป๊ะ
เพื่อข้ามไปยังเกาะที่มีชื่อว่า
ตัดถอนกำลังกันก่อนหรือไง
เกาะพระ การเดินทางเพื่อรายงานตัวเป็นนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมแห่งหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการกองทัพเรือ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าหลักสูตรมนุษย์กบ หลังจากรายงานตัวผู้เข้ารายงานตัวจำนวน112นายก็ถูกทดสอบร่างกายตามหัวข้อต่างๆผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์จะต้องถูกคัดออกไป กลับเข้ามาทดสอบร่างกายอีก ในที่สุดก็เหลือผู้ที่จะเข้าเป็นนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมจำนวน60นาย ที่พร้อมจะก้าวสู่พิธีเปิด พุทธศักราช 2496 ข้าราชการสังกัดกองทัพเรือจำนวน7นาย กับข้าราชการสังกัดกรมตำรวจ8นายได้ถูกส่งไปฝึกหลักสูตรการทำลายใต้น้ำที่เกาะแห่งหนึ่งในมหาสมุทรแปซิฟิก ออกเดินทางจากประเทศไทยเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2496 ภายหลังการฝึกประมาณ 11 สัปดาห์ มนุษย์กบกลุ่มแรกของเมืองไทยก็เดินทางกลับมาสู่ประเทศไทย ต่อมากองทัพเรือได้อนุมัติให้จัดตั้งหน่วยฝึกและอบรมหน่วยทำลายใต้น้ำขึ้นเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2496 โดยมีเรือโทวิษณุปราบสากุลเป็นผู้บังคับหน่วยฝึก พร้อมทั้งทหารจากทางฝ่ายสหรัฐอเมริกาและผู้ที่ผ่านการฝึกจากต่างประเทศมาแล้วร่วมเป็นครูฝึกทำการฝึกในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ใช้เวลาในการฝึกประมาณ 2 เดือน สำหรับนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมรุ่นแรกนี้ มีผู้สมัครเข้ารับการเรียนจำนวน 62 นาย ซึ่งเป็นข้าราชการสังกัดกองทัพเรือ โดยมีผู้สำเร็จการฝึกเพียง 14 นายรุ่นนี้ได้ถูกนับเป็นนักทำลายใต้น้ำรุ่นที่ 1 ส่วนกำลังพลที่ฝึกมาจากเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นเรียกกันว่ารุ่นโอ
ได้ดำเนินการฝึกอบรม หลักสูตรนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจม มอบธงประจำหน่วยฝึก
พิธีเปิดหลักสูตรนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมรุ่นที่
ให้แก่นักเรียน
35 ก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ นักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมทุกนายจะไม่มียศไม่มีชื่อมีเพียงรหัสที่ทางหลักสูตรกำหนดให้เท่านั้น ฮูย่าเป็นคำที่ถูกใช้แทนคำหลายๆคำ ซึ่งคำว่าฮูย่านี้กล่าวกันว่าเป็นคำตะโกนร้องของพวกอินเดียแดงในการประสบชัยชนะจากการสู้รบ
ช่วงที่วิ่งไปนั้นอย่าให้ เห็นใครลาออกระหว่างทาง รับทราบ
หลังพิธีเปิดก็เข้าสู่การรับน้อง
โอมชุมพรจุติ อิทธิกำลังสุขโข นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ มาอุ
ชื่ออะไรพูดมา
และเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายที่ถือกันว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งรุ่นที่ปฏิบัติกันมาช้านาน คือการนำธงสัญลักษณ์รุ่นขึ้นสู่ยอดเขาสูงสุดบนเกาะพระแห่งนี้ และเป็นที่น่าเสียดายที่อีก6นายไม่สามารถอยู่ถึงขั้นตอนอันสำคัญนี้ได้ ทั้งๆที่ได้ร่วมพิธีเปิด1 สัปดาห์ผ่านไปหลังพิธีเปิดหลักสูตร ถึงเย็นวันที่นัดหมาย นักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมเหลือจำนวน 41 นาย เดินทางกลับเข้ามายังโรงเรียน เตรียมตัวสู่การฝึกและเรียนรู้ในช่วงต้นของหลักสูตร
ก็พยายามทำวันต่อวันให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
การเรียนรู้สิ่งต่างๆในช่วงต้นของหลักสูตรประกอบด้วย
หลังเราให้มากที่สุด นะครับลักษณะแบบนี้
การทดสอบ buddy run หรือการแบกสัมภาระวิ่งระยะทาง 3 ไมล์หรือ 4.8 กิโลเมตรในเวลาไม่เกิน 28 นาที
3110 3121
ในช่วงต้นนี้แทบจะไม่มีใครผ่านเกณฑ์
ช้าๆนะ มึงจะอ้วกแล้ว แม่ความเหนื่อยเนี่ยมันควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เลยไงนักเรียน โอ้ยกูจะบ้าตาย
การวิ่งโอครอสหรือการวิ่งข้ามเครื่องกีดขวาง
สุดท้ายจะมีหรือยังเช็คยอดนักเรียนอยู่นู่นเข้าใจไหม
ฝึกว่ายน้ำระยะ1 ไมล์ทะเล
ไปตะแยงไปหาคนนู้นอ่ะ นะ เตรียมด้วยนะ
ฝึกดำน้ำตัวเปล่า
สบายดี สบายดี
ฝึกดำน้ำผูกเชือก
อันนี้สวยงาม
ไม่ถูกเลยเนี่ย
การฝึกลอยตัวถอดชุดในน้ำ ในช่วงนี้ครูฝึกก็ไม่เคยละเลยที่จะสร้างความอดทนให้แก่นักเรียนในรูปแบบต่างๆอยู่ตลอดเวลา แม้อย่างรับประทานอาหาร
เวลาฝึกเรือยาง ให้เกิดความสามัคคี อดทนอดกลั้นต่อแสงแดด สายลมคลื่น
เรือยางถือเป็นพาหนะคู่ใจของนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจม ดังนั้นครูฝึกจะต้องทำให้เรือยางนี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนักเรียน ไม่ว่าจะบนบกหรือในน้ำ
หัวเล็กหัวเล็กข้างหน้าเดี๋ยวไว้
การฝึกเรือยางข้ามภูมิประเทศ ฝึกซุ่ม
เราก็มีการฝึกอย่างเข้มข้นต้องทำงานได้ทุก สภาพอากาศนะครับและสิ่งสำคัญอีกอย่างคือเราต้องทำงานเป็นทีม ทุกคนในทีมเนี่ย มีทีม7คนเนี่ย ทุกคนจะต้องไปให้ได้ทั้งหมดทั้งทีม เราเหลือ6คนเนี่ยไม่ได้ภารกิจจะล้มเหลวเพราะว่าแต่ละคนต้องกำหนดหน้าที่ไว้แล้ว ว่าใครมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่อะไร เพราะการฝึกที่เรามีการแบกซุงมีการใช้เรือยางอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราฝึกการทำงานเป็นทีม ทุกคนต้องเอาทีมผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆไปได้
ในระหว่างนี้มีนักเรียนบางนายเริ่มรับสภาพไม่ไหวจากสภาพร่างกายหรือสภาพจิตใจ L4 มีปัญหาที่หัวเข่าจำต้องขอออกจากการฝึก U6 มีอาการโรคลมแดดหรือ Heat Stroke จากการที่ร่างกายได้รับความร้อนมากเกินไปจนทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงกว่า 40 องศาเซลเซียส สภาวะเช่นนี้อาจถึงเสียชีวิต
แต่หลังจากที่ผ่านมา
สำหรับ M1
การเอาตัวรอดคนเดียว
แม้เพื่อนจะพยายามเหนี่ยวรั้งแต่ก็ไม่เป็นผล
มันไม่ใช่ หลักสูตรนี้สอนให้ไปด้วยกันให้หมด
นักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมที่เหลือจำนวน 35 นายที่ได้รับการปล่อยกลับมาพร้อมสู่ช่วงเวลาสำคัญของหลักสูตรอันเป็นที่กล่าวขวัญถึงโดยทั่วไปนั่นคือช่วงเวลาการเข้าสู่สัปดาห์ทดสอบร่างกายและจิตใจหรือที่เรียกกันว่าสัปดาห์นรก สัปดาห์นรกนี้จะใช้เวลาทั้งสิ้น 120 ชั่วโมง หรือประมาณ 5 วันเต็ม นักเรียนทุกนายจะไม่นอนตลอดช่วงสัปดาห์นรกนี้ ต้องฝึกและได้รับการทดสอบสภาพร่างกายและจิตใจอย่างต่อเนื่อง ตามลำดับหัวข้อที่กำหนด ครูฝึกแบ่งออกเป็น 3 ชุด ผลัดกันมาฝึกและทดสอบนักเรียนอย่างต่อเนื่อง กติกาหนึ่งที่สำคัญสำหรับช่วงเวลาสัปดาห์นรกนี้ คือกำหนดไม่ให้ลาออกในระหว่างการฝึกและทดสอบ หากต้องการลาออกให้ใช้เวลาที่เปลี่ยนหัวข้อการฝึกการทดสอบแต่ละหัวข้อ ซึ่งมีเวลาน้อยมาก ด้วยการตีระฆังขอลาออก และห้ามพักหรือป่วยเกิน1 ชั่วโมง ในระหว่างนี้ถ้าเกินเวลาที่กำหนดจะพ้นจากการเป็นนักเรียนทันที
สำหรับการฝึกสัปดาห์นรกนะครับ ก็เป็นการฝึก ใช้เวลา 120 ชั่วโมงนะครับ คือจะเป็นการฝึกต่อเนื่องนะคนที่มารับการฝึกจะต้องผ่านการฝึกที่หนักๆที่ให้หนักให้รู้สึกว่าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยเราไม่มีอะไรกลัว คือไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นทุกภารกิจที่เราจะเจอต่อไปเนี่ยคงไม่หนักกว่าที่เราได้ฝึกมาแล้ว
ประกอบด้วยการว่ายน้ำแข่งขัน การลอยตัว และการช่วยเหลือคนตกน้ำ
หลังพิธีเปิดสัปดาห์ทดสอบร่างกายและจิตใจ เสมือนเป็นการเปิดประตูนรกสำหรับนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจม การทดสอบจากสถานการณ์ต่างๆได้เริ่มต้นขึ้น แบกเรือยางขึ้นยอดเขาแหลมปู่เจ้าในฐานทัพเรือสัตหีบและอยู่กับเรือยางคู่ใจจนถึงเช้า เช้าวันแรกของสัปดาห์นรกเป็นการทดสอบวิ่ง4 ไมล์
นักเรียนรหัสอะไร
ฟ็อกทอต8หุย
ลืมตาลืมตา
จากนั้นเป็นการพายเรือยางทน
ขอให้เพื่อนสู้ต่อไป ทำให้ดีที่สุด สำหรับ F6 นี่ก็ สุดๆแล้วฮะ
ปีหน้ายังยินดีต้อนรับ
ในระหว่างนี้ F6 และ L5 ก็ขอออกจากการฝึก แบกซุงในเวลากลางคืน ว่ายน้ำ2ไมล์ทะเลหรือ 3.6 กิโลเมตร โดยจะต้องผ่านเกณฑ์เวลาที่กำหนด
ชนวนนะเชื่อเป็นชนวน มีใครจะลาออกไหม
วิ่งเปรี้ยวระเบิด นำเรือยางผ่านสนามทุ่นระเบิด นำเรือยางผ่านโขดหินในเวลากลางคืน
เร็วดันไป ขบวนหนึ่ง
42ไปจุดตะเกียงในศาลา
ปัญหาผี การฝึกให้นักเรียนกล้าเผชิญกับความกลัว นักเรียนจะต้องนำข้อมูลจากศพมารายงานต่อครูฝึก
เราคนเดียวอยาก
เช้านี้เป็นการนำเรือยางผ่านทะเลโคลน การปลดพันธนาการและการถอดชุดในทะเล
ถอดชุดในน้ำเรียบร้อย
กลับเข้าสู่การพายเรือยางคนอีกครั้ง
ไปให้ลำหลัง ท่านผู้ชม9
แบกซุงขึ้นเขา จำลองสถานการณ์ว่าเป็นการนำปืนใหญ่สู่ยอดเขาสูง
ยกยาวๆ
ออกเขา เดี๋ยว
ไอ้บอกตั้งใจมาไม่ใช่เหรอ ฟังปี ฟังปี
ไปนี่เดียวนี่เดียวเพื่อนแบกล็อกไปหรือยังไม่ไหวนะเนี่ย
และยามนี้
เร็วๆสู้หน่อยสู้หน่อยเร็วเร็ว
ต่างช่วยกันเหนี่ยวรั้งหากมีเพื่อนจะลาออก
ไปก่อนไปลง ไม่ต้องตามมาไปด้วยกันนี่แหละ ใส่เสื้อ ใจเย็นๆดิวะ
กลับเข้าสู่การพายเรือยางทนในเวลากลางคืน และนำเรือยางผ่านเครื่องกีดขวาง
ยกยกแล้ว
นำเรือยางผ่านโดยที่เรือยางไม่สัมผัสกับ สิ่งกีดขวางเลยนะครับ
เวลาผ่านมาจนใกล้จะหมดช่วงสัปดาห์นรก สภาพการสั่งการทางสมองได้รับการทดสอบว่ายังดีอยู่หรือไม่ นักเรียนจะต้องจดจำในสิ่งที่เห็น และบังคับให้ตัวเองเขียนเป็นข้อมูลส่งครูฝึก พายเรือยางในทะเลเวลากลางคืนอีกครั้ง
ตั้งสติ แปดได้ยินไหม ห้ามหลับ ฝืนถ้าหลับแล้วไปเลยนะ
ในหลักสูตรนักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจมนะครับเรามีการ safety คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นประการสำคัญนะครับ ถึงแม้การฝึกที่หนักนะจะเห็นได้ว่า ขณะที่นักเรียนเนี่ยกำลังวิ่งอยู่เนี่ยเราจะมีรถพยาบาลเนี่ยตามอีกนะครับ แต่การฝึกเราไม่ได้หมายความว่ารถพยาบาลตามมาเนี่ยเราฝึกกันสะบั้นหันแหลกจนกระทั่งนักเรียนต้องน็อกนะ แต่การฝึกเนี่ยเราก็มีกำหนดว่า นักเรียนฝึกมาถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยควรจะวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ในเวลาเท่าไหร่เป็นตัวกำหนด
และในช่วงสุดท้ายที่กำลังจะครบ5วัน5คืน ซุ่มคือด่านสุดท้าย เวลาก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย สิ้นสุดการทดสอบ ซุ่มถูกโยนลงทะเล อันเป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดสัปดาห์นรก
นักเรียนนักทำลายใต้น้ำจู่โจม หรือนักเรียนหลักสูตรมนุษย์กบนั้น ได้ผ่านสัปดาห์นรก แต่ยังคงมีบททดสอบเขาอีกมากมาย ที่มีความยากลำบากเพื่อจะผ่านหลักสูตรนี้ไปให้ได้ ขอเชิญติดตามรับชมตอนจบในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ